นี่ผมเป็นสินค้าเหรอครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
รอเล่นครับ ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนนัทกับพี่กันก็จูนกันได้ง่ายเหมือนกันเนาะเพราะว่าด้วยความที่เหมือนเรามีเวิร์กช็อปกันมาก่อนแล้วแบบเหมือนพอคือนัทกับพี่กันเราก็เพิ่งมารู้จักกันตอนช่วงที่มี Two Worlds เนี่ยครับแล้วก็มีเวิร์กช็อปเหมือนพอเวิร์กช็อปไปก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมันก็ทลายกำแพงแบบ
เราก็จูนกันง่ายดีใช่ไหมง่ายง่าย
แบบว่าพี่กันก็เป็นคนแบบ friendly ด้วย
ครับ
มากมาก
ครับ
ใช่ครับ
อยู่แล้วสิฮะ
มา
นะฮะ
ใช่ครับก็เหมือนเรามีอะไรก็คุยกันแลกเปลี่ยนเนาะอ่ะพี่กัน
ได้ก็มีอะไรก็ถามไม่แต่ว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่า Y เนี่ยได้เล่นเป็นตัวหลักครั้งแรกเหมือนกันก็ต้องมีหลายๆอย่างที่หลายๆซีนที่ต้องให้น้องนัทสอนบ้าง
ครับผมก็
ครับ
เอาจริงๆก็
ซีนอะไร
อ๋อเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันก็มีหลายๆซีนเอ้ยซีนแบบเล่น acting อย่างนี้ต้องเล่นประมาณ